ครับในตอนนี้นะครับผมจะมาชวนเพื่อนๆคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของกล้อง Sony ที่ผมใช้กันอยู่นะครับแล้วก็ 5 หัวข้อนะครับเกี่ยวกับความคาดหวังของกล้อง Sony ภายในปี 20 หรือว่าต่อๆไปนะครับสำหรับผมนะครับว่าผมอยากที่จะให้กล้อง Sony เนี่ยมันมีอะไรปรับปรุงเพิ่มขึ้นบ้างไปคุยกันครับ หัวข้อแรกนะครับที่อยากจะมาคุยกับเพื่อนๆนั่นคือเรื่องของผมอยากที่จะได้ Color science แบบใหม่ของกล้อง Sony ครับเพราะว่าที่ผ่านมานะครับผมใช้งานเจ้ากล้อง Sony เนี่ยหลายๆครั้งนะครับที่ผมได้มีโอกาสได้ลองเทสใช้งานกล้องตัวอื่นๆเนี่ยผมก็มีความรู้สึกว่าสีสันของกล้องของ Sony ของเราเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีคอนทราสต์ที่ จัดไปนิดนึงค่อนข้างที่จะแน่นไปนิดนึงก็ผมพยายามแล้วนะครับในหลายๆครั้งที่พยายามที่จะลดคอนทราสต์ของภาพลงตั้งแต่ต้นทางอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่ไฟล์ดิบไฟล์ RAW ของกล้อง Sony เนี่ยมันมี contrast มันมีสีที่ค่อนข้างที่จะแน่นนะครับสำหรับผมเนี่ยผมเป็นคนที่ชื่นชอบการถ่ายภาพบุคคลเป็นพิเศษดังนั้นถ้าเกิดว่าผมอยากที่จะถ่ายคนที่สวยๆเนี่ยแน่นอนครับสิ่งที่เราจะต้องทำคือลดคอนทราสต์ของภาพลงให้มากลงนิดนึงนะครับเพราะว่าเราอยากที่จะได้ภาพที่มันมีโทนที่ค่อนข้างที่จะละมุนมากขึ้นไม่ได้หมายความว่าสีคอนทราสต์แบบเดิมของ Sony เนี่ยมันจะไม่ดีเสมอไปนะครับเพียงแต่ว่าผมอยากที่จะให้ Sony เนี่ยปรับ Color science ของตัวเองใหม่แล้วก็ให้มันมีความกลมกล่อมมากกว่านี้มากกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้เพราะปัจจุบันนี้ สีมันค่อนข้างที่จะแน่นแล้วก็คอนทราสต์มันค่อนข้างที่จะจัดเป็นหนึ่งก็ถ้าเกิดว่า ข้อความนี้หรือว่าวิดีโอนี้ไปถึงหูของ Sony นะครับก็อยากที่จะให้ทาง Sony ลองพิจารณาเรื่องของ Color science ของรูปแบบตัวกล้องที่เราใช้งานกันอยู่นะครับอยากให้ปรับโทนในเรื่องของ contrast ลงมาให้มันน้อยกว่าเดิมนิดนึงจะบอกว่าเราไปปรับหลังจากที่เราถ่ายแล้วได้ไหมตอนที่ไปตกแต่งภาพใน Lightroom มันก็ได้ครับเพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าพื้นฐานของไฟล์เนี่ยมันออกมาดีอยู่แล้วเนี่ยมันทำให้เราทำงานต่อได้ง่ายมากขึ้นผมมีความรู้สึกนะครับเกี่ยวกับเรื่องของคอนทราสต์เนี่ยว่าถ้าเกิดว่ามันมีมาน้อยหน่อยหรือว่าสีมันค่อนข้างละมุนหน่อยเราสามารถที่จะปรับเร่งได้แต่ถ้าเกิดว่าสีมันมาจัดจ้านมากมันคอนทราสต์มาสูงมากๆเงี้ยเวลาเราเอาไปลดเนี่ยบางทีมันอาจจะลด ออกมาได้ไม่ดีเท่าที่ควรอะไรอย่างเงี้ยผมก็อยากที่จะมีความคาดหวังนะครับว่า Sony เนี่ยอยากที่จะปรับในเรื่องของ Color science ใหม่ส่วนที่2นะครับสิ่งที่ผมอยากได้ในกล้อง Sony ทุกๆ segment เลยนะครับนั่นก็คือเรื่องของจอที่มันเป็นทัชสกรีนแบบเต็มรูปแบบสักทีนึงเพราะปัจจุบันนี้นะครับเวลาผมใช้งานกล้อง Sony เนี่ยแน่นอนครับปุ่มต่างๆเขาออกแบบมาให้ใช้งานได้อย่างค่อนข้างสะดวกอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเกิดว่าจอทัชสกรีนที่กล้อง Sony เนี่ยมีอยู่ในเกือบทุกตัวนะในปัจจุบันเนี่ยสำหรับกล้อง Gen 3 ขึ้นมานะครับก็ต้องบอกว่า ทัชสกรีนของมันเนี่ยมันใช้ได้แต่เพียงแค่ทัชสกรีนตอนที่เราจะเลือกจุดโฟกัสภาพเท่านั้นเอง ซึ่งผมรู้สึกว่าไหนๆก็มีจอทัชสกรีนทั้งทีมันน่าที่จะแบบออกแบบเมนูใหม่ออกแบบหน้าตาใหม่ รูปลักษณ์ใหม่นะครับให้สามารถที่จะใช้ฟังก์ชันทัชสกรีนบนตัวจอได้ แล้วก็สามารถที่จะใส่คำสั่งในส่วนอื่นๆของการตั้งค่ากล้องได้ มันคงจะทำให้การใช้งานกล้องเนี่ยมีความสุขมากขึ้นนะครับ โดยที่เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปนั่งกดปุ่มอยู่ตลอดเวลา เพราะหลาย ๆ ครั้งนะครับ บางทีการกดปุ่มมันก็อาจจะไม่สะดวกเท่ากับการที่เราใช้ทัชสกรีนกันเต็มรูปแบบถูกต้องไหมครับ เพราะว่าเราอยู่ในยุคที่เราใช้สมาร์ทโฟนกันเป็นหลัก ถ้าเกิดว่าจอเนี่ยมันสามารถที่จะทำงานได้คล้ายๆสมาร์ทโฟนเนี่ย ซึ่ง Sony ก็มีหน่วยธุรกิจที่ทำ mobile device อยู่แล้วในเรื่องของโทรศัพท์มือถือ ก็น่าที่จะเอาเทคโนโลยีพวกนี้มาควบรวมกันได้นะครับ เรื่องที่ 3 ครับนั่นก็คือเรื่องของจอยสติ๊กนะครับแต่ว่าผมอยากที่จะพูดถึงในเรื่องของจอยสติ๊กที่อยากที่จะให้ Sony เนี่ยมีอยู่ในกล้องระดับ APS-C ของตัวเอง เพราะกล้องระดับ APS-C ของตัวเองของกล้อง Sony ทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ A6000 ทั้งหลายนะครับมันไม่มีตัวไหนที่มีจอยสติ๊กเลย แล้วจอยสติ๊กมันสำคัญอย่างไรล่ะ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเวลาที่เราถ่ายภาพใช่ไหมครับ หลาย ๆ ครั้งที่เราใช้ตาเราเนี่ยมองที่ช่องมองภาพแล้วถ้าเกิดว่าเราจำเป็นที่จะต้องเลือกจุดโฟกัสเนี่ยบ่อยครั้งครับ การใช้ปุ่ม D-pad ด้านหลังเนี่ยที่มันมีปุ่มวงกลมอยู่ด้วยนะครับ มันทำให้เราไม่สามารถที่จะเลือกจุดโฟกัสได้อย่างถนัดถนีนัก เพราะว่าบางทีเนี่ยมันไป ปุ่มเหล่านี้มันไปควบรวมแล้วก็มันไปซ้ำซ้อนอยู่กับฟังก์ชันอื่นๆ ถ้าเกิดว่าแยกปุ่มจอยสติ๊กออกมานะครับ ให้มันมีจอยสติ๊กเอาไว้ใช้สำหรับในการเลือกจุดโฟกัสโดยเฉพาะเพื่อถ่ายภาพในจุด ในสถานการณ์ที่เราจำเป็นที่จะต้องล็อกจุดโฟกัสหรือว่าเลือกจุดโฟกัสเฉพาะจุดอย่างเงี้ยมันจะทำให้เราเลือกจุดโฟกัสได้ง่ายมากขึ้น ก็อยากที่จะให้ Sony นะครับออกแบบแล้วก็ใส่ในฟีเจอร์ของจอยสติ๊กเนี่ยเข้ามาในกล้องของ Sony ในทุกๆรุ่นที่มันเป็น APS-C นะครับมันจะทำให้เราถ่ายภาพได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้น เอาจอยสติ๊กแบบที่มันมีอยู่ในกล้อง A7 Mark III นี่ก็ได้ครับ เอาไปหาที่วางไว้ใส่ไว้ในกล้อง APS-C ตัวใหม่ของตัวเอง ผมว่ากล้องมันจะน่าใช้งานมากยิ่งขึ้น มันจะทำให้ System APS-C ของเราเนี่ยที่มันน่าใช้อยู่แล้วด้วยความเล็กความเบาของ System ของมันนะครับ ผนวกรวมเข้าไปกับการที่มันมีจอยสติ๊กร่วมรวมเข้าไปด้วยเนี่ย มันจะทำให้เราอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องมีความต้องการที่จะอยากก้าวขึ้นไปใช้กล้องระดับ Full Frame เลยก็ได้นะครับ เพราะว่ากล้องระดับ APS-C ของ Sony เนี่ยก็ทำงานได้อย่างดีมากเพียงพออยู่แล้วนะครับ มันอาจจะขาดหรือเหลือไปบ้างเล็กๆน้อยๆก็อยากที่จะให้ Sony ลองพิจารณาใส่เข้ามาดูนะครับ ผมเชื่อว่ามันน่าจะขายดีแน่ๆเลย ข้อถัดมาครับเป็นในส่วนของวิดีโอกันบ้าง ผมอยากที่จะให้ Sony เนี่ยออก codec ใหม่ๆนะครับในการที่จะถ่ายวิดีโอของตัวเองนะครับ เพราะว่าปัจจุบันนี้กล้อง Sony นะครับสามารถถ่ายวิดีโอที่มันเป็น internal record เนี่ยได้แค่ที่โหมด 420 8 บิต ทุกตัวเลยนะครับ ซึ่งโหมดสี 8 บิตกับ 420 เนี่ยผมรู้สึกว่ามันน้อยไปเวลาที่เราเกรดสีหรือเวลาที่เราทำสีของวิดีโอหนักๆนะครับ ไม่ต้องถึงกันหนักก็ได้ครับ แค่มันมากขึ้นมาหน่อย มันก็จะมี banding เกิดขึ้นมาในภาพ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไม่น่าพิสมัยซะเลย ถามว่า banding มันคืออะไร มันคือการที่สีสันของภาพนะครับ มันถูกแบ่งออกเป็นชั้นๆ มันแบบ มันไม่มีความต่อเนื่อง มันแบบ มันไม่สวยเอาซะเลย ซึ่ง สิ่งที่ Sony ทำเนี่ยจริงๆเพียงแค่ออก codec ใหม่ลงมาในกล้องตัวใหม่ หรือว่าอัปเดตเฟิร์มแวร์ให้กล้องตัวปัจจุบันก็ได้นะครับ เพื่อที่จะให้มีความสามารถในเรื่องของการถ่ายวิดีโอที่ดียิ่งขึ้น เก็บสีสันลงมาให้ดียิ่งขึ้น เพราะปัจจุบันนี้นะครับกล้องรุ่นใหม่ๆ หรือว่ากล้องค่ายอื่นๆเขาเนี่ยไม่ต้องจำเป็นต้องถึงกล้องรุ่นใหม่ก็ได้ครับ กล้องค่ายอื่นๆเนี่ยเขามี codec แบบ 422 10 บิตกันเกือบหมดแล้ว ต้องบอกเกือบหมดแล้วนะครับ ซึ่ง codec แบบ 422 10 บิตเนี่ย การเก็บ ข้อมูลรายละเอียดของภาพของสีเนี่ยมันทำได้ดีกว่า 8 บิตเป็นอย่างมากเลยทีเดียว ซึ่งมันจะทำให้คุณภาพในการถ่ายวิดีโอของเราเนี่ยเรื่องของสีสันเรื่องของรายละเอียดของภาพเนี่ยมันจะดีขึ้น Sony คงทราบดีนะครับว่าหลายๆคนนะครับที่ใช้กล้อง Sony เนี่ยมีความต้องการแล้วก็นำมันไปใช้งานในเชิงของการทำ production mini production ต่างๆ ซึ่งถ้าเกิดว่าเรามีอุปกรณ์แล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าอุปกรณ์มันสามารถที่จะทำงานในฟีเจอร์เหล่านี้ให้มันดีขึ้นได้เนี่ยผมเชื่อว่ากล้อง Sony นะครับจะครองใจผู้ใช้ไปอีกนานเลยทีเดียวนะครับ มันคงจะไม่มีใครสามารถที่จะมาล้มแชมป์อย่าง Sony ได้ง่ายๆ แต่ถ้าเกิดว่า Sony ยังไม่มี codec แบบ 422 10 บิต หรือมากกว่าออกมาในกล้องรุ่นใหม่ๆของตัวเองในปี 2020 เป็นต้นไปนี้นะครับ ผมเชื่อว่าตลาดในเรื่องของกล้องถ่ายภาพถ่ายวิดีโอของ Sony เนี่ยหรือว่ากล้องแบบไฮบริดของ Sony เนี่ยอาจจะทำตลาดได้อย่างยากมากขึ้นแล้ว เพราะว่าถ้าเกิดว่าคนเราเนี่ยบางคนนะครับอย่างตัวผมเองเนี่ย ถ่ายภาพนิ่งแล้วก็ถ่ายวิดีโอทั้ง2อย่างควบคู่กันไปเลย โอเคครับ กล้อง Sony เนี่ยทำงานในเรื่องของการถ่ายภาพนิ่งได้ดี แต่ในส่วนของวิดีโอเนี่ยมันยังขาดในส่วนของการเก็บรายละเอียดในเรื่องของสีนะครับกับ codec ที่มันเป็นแบบ 422 10 บิตที่จะบรรจุเข้ามาในกล้อง ก็อยากที่จะให้ Sony พิจารณาในส่วนนี้ แล้วก็ใส่เข้ามาในกล้องรุ่นใหม่ หรือว่าอัปเกรดเฟิร์มแวร์กล้องรุ่นปัจจุบันเร็วๆนะครับเราจะได้มีกล้องที่มันมีความสามารถในเรื่องของการถ่ายวิดีโอดีๆสักที พูดถึงเรื่องของ codec ไปแล้วนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะได้มากๆ แล้วก็คงเป็นเรื่องสุดท้ายสำหรับวิดีโอวันนี้นะครับ นั่นก็คือเรื่องของความสามารถในการถ่ายวิดีโอแบบ 60 เฟรม per second ทำไมต้อง 60 เฟรม per second ด้วยครับ frame rate ทั่วไปนะครับสำหรับเวลาที่เราใช้งานวิดีโอ หรือว่าเราถ่ายวิดีโอนะครับ เราก็ใช้กันอยู่ที่ประมาณสัก 25 หรือ 30 ถูกต้องไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราถ่ายวิดีโอได้ที่ 60 เฟรมเนี่ย เราสามารถที่จะเอานำมา post production เพื่อทำการยืดเวลาทำ slow motion ใส่เอฟเฟกต์อีกเล็กๆ น้อยๆนะครับ เราจะสามารถได้วิดีโอที่มี slow motion สวยๆนะครับในการใช้งานได้เป็นอย่างดี ซึ่งในปัจจุบันนะครับกล้องของ Sony ที่เป็นกล้องไฮบริดนะครับไม่ว่าจะเป็น A6 a7 ทั้งหมดเลยนะครับไม่มีกล้องตัวไหนที่จะสามารถถ่ายวิดีโอแบบ 4K 60 เฟรมได้เลยสักตัวเดียว กล้องรุ่นอื่นๆเขาก็หลายๆตัวครับเขาก็มีความสามารถในเรื่องของการถ่ายวิดีโอแบบ 4K 60 เฟรมกันแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่ากล้อง Sony รุ่นใหม่ๆเนี่ยยังไม่สามารถที่จะถ่าย 4K แบบ 60 เฟรมได้เนี่ยผมว่านะครับเราอาจจะมีน้อยใจกันได้บ้างนะครับ เพราะว่าคนอื่นเขามีกันไปหมดแล้ว แล้วเราเองอย่างตัวผมเองเนี่ยผมก็อยากใช้ 4K 60 เฟรมมากๆนะครับ มันจะทำให้วิดีโอของเรา มันยืดหยุ่นในการถ่ายทำแล้วก็มีความสวยงามที่มากยิ่งขึ้น ฝาก Sony พิจารณาด้วยนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับคือ 5 ข้อนะครับที่ผมอยากที่จะให้ทาง Sony พิจารณาแล้วก็ใส่ฟีเจอร์เหล่านี้นะครับลงมาในกล้อง Sony ของเราสักทีนะครับ หวังว่าในอนาคตนะครับภายในปี 2020 นี้หรือว่าปีต่อๆไปนะครับ Sony จะพิจารณาข้อเสนอเหล่านี้นะครับแล้วก็นำมาปรับปรุงใส่เอาไว้ในกล้อง Sony ที่เรารักนะครับ รักเหลือเกินอยากที่จะให้ใส่เข้ามาสักทีนะครับ ผมว่าข้อเสนอเหล่านี้หรือว่าข้อแนะนำเหล่านี้นะครับหลายๆคนคงจะถูกใจไม่มากก็น้อย แล้วถ้าเกิดว่าใครเห็นด้วยนะครับอยากที่จะให้ Sony นะครับใส่ฟีเจอร์เหล่านี้ลงมานะครับก็ช่วยกดไลค์แล้วก็ช่วยกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ Sony เขาจะได้เห็นแล้วก็ใส่เข้ามาเร็วๆหรือว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีฟีเจอร์ไหนที่อยากได้มากกว่านี้ หรือคิดว่ามันมีความน่าสนใจแล้วก็น่าสำคัญกว่านี้นะครับเพื่อนๆลองแนะนำเอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้ด้วยเราจะได้แบ่งปันข้อมูลกันนะครับว่ามันมีฟีเจอร์ไหนที่น่าสนใจกันอีก วิดีโอนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ